ซูซูกิเปิดตัว All New Suzuki Swift รุ่นปี สองพันสิบแปด Sport Compact Car มาตรฐานระดับโลก ด้วยคอนเซปต์สไตล์เด่นบนเส้นทางที่แตกต่าง We Stand Out บริษัท Suzuki มอเตอร์ ประเทศไทยจำกัด เผยโฉม All New Suzuki Swift ที่ชูจุดเด่นในเรื่องเทคโนโลยีเครื่องยนต์แบบ Dual Jet และแพลตฟอร์มใหม่ Heartect พร้อมดีไซน์สปอร์ตคงเอกลักษณ์ ดี เอ็น เอ ของ Swift กับเทคโนโลยีอันทันสมัยช่วยในการขับขี่ และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน เจาะกลุ่มคนหนุ่มสาววัยทำงานตั้งเป้ายอดขายปีนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย คัน Swift เป็นรถรุ่นสำคัญของ Suzuki ในระดับโลก แสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญของ Suzuki ด้านรถยนต์คอมแพค และความทุ่มเทในการสร้างสรรค์รถยนต์ที่มีทั้งดีไซน์สวยงาม ทันสมัย และความสนุกในการขับขี่ สำหรับ Swift รุ่นล่าสุดซึ่งเป็นเจเนอเรชันที่ สาม ยังเป็นรถยนต์หนึ่งเดียวที่ได้รับรางวัล อาร์ เจ ซี Car of the Year สองพันสิบแปด จากการคัดเลือกโดยสถาบันนักวิจัยและผู้สื่อข่าวยานยนต์แห่งญี่ปุ่น หลังจากที่สองเจเนอเรชันก่อนได้รับรางวัลนี้มาแล้วในปี สองพันห้า และ สองพันสิบ ตามลำดับ Suzuki จึงเชื่อว่า Swift Generation ที่ สาม นี้จะสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ในตลาดรถยนต์ของไทยได้อย่างแน่นอน Swift ถูกพัฒนาขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Innovation Fun and Sporty โดยออกแบบใหม่ทั้งหมดให้ All New Suzuki Swift มีความโดดเด่นทั้งเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกและสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีเยี่ยม โดยในด้านการออกแบบภายนอกยังคงความโดดเด่นด้วยดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์แต่มีกลิ่นอายของรถยุโรปมากขึ้น ด้วยมิติตัวรถซึ่งมีความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร และกว้างขึ้น สี่สิบ มิลลิเมตร ทำให้ All New Suzuki Swift มีความสปอร์ตและดูปราดเปรียวมากขึ้น โดย Suzuki ยังเน้นให้ All New Swift มีภาพลักษณ์ที่ดูสปอร์ตดุดัน ด้วยเส้นสีแดงแต่กระจังหน้าสีดำ ไฟหน้า แอล อี ดี Projector ปรับระดับสูงต่ำได้สำหรับ สอง รุ่นบน คือรุ่น จี แอล เอ็กซ์ และ จี แอล เอ็กซ์ Navi ส่วน สอง รุ่นล่างอย่างรุ่น จี เอ และ จี แอล จะเป็นไฟฮาโลเจน Multi Reflector โดยไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี บริเวณไฟหน้าจะมีใน สอง รุ่นบน และแบบ แอล อี ดี บริเวณกันชนหน้าจะมีในรุ่น จี แอล ส่วนไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี ในทุกรุ่นย่อย ล้ออลูมิเนียมอลลอยเป็นขนาด สิบหก นิ้ว โดย สอง รุ่นล่างอย่าง จี เอ และ จี แอล จะเป็นล้อขนาด สิบห้า นิ้ว ในส่วนของสมรรถนะได้เพิ่มเทคโนโลยีใหม่เข้าไป คือหัวฉีดคู่หรือ Dual Jet ที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น จึงประหยัดน้ำมันกว่าเดิมมากกว่า ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ขับขี่เร้าใจด้วยเครื่องยนต์ใหม่รหัส เค สิบสอง เอ็ม ความจุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี ให้กำลังสูงสุด แปดสิบสาม แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตรที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที รองรับน้ำมันเชื้อเพลิง อี ยี่สิบ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นอกจากนั้นในด้านความปลอดภัยมีการนำแพลตฟอร์มใหม่ Heartect มาใช้เพื่อช่วยรถมีน้ำหนักน้อยลง แต่คงความแข็งแกร่งและช่วยประหยัดน้ำมัน รวมถึงโครงสร้างตัวถังแบบ Tech พร้อมระบบกันการสั่นสะเทือน ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี Traction Control ช่วยในการควบคุมรถขณะขับขี่บนถนนลื่นหรือในทางโค้ง และยังเหมาะกับการขับขี่ในเมืองด้วยระบบ Idling Stop ที่ช่วยลดการสิ้นเปลืองน้ำมันขณะรถหยุดนิ่ง ขับขี่อย่างมั่นใจในทุกเส้นทางด้วยระบบ Hill Hold Control ที่จะช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน โดยระบบต่างๆดังกล่าวจะมีในทุกรุ่นย่อย และปลอดภัยมากขึ้นด้วยถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส ถึง หก ตำแหน่ง สำหรับ สอง รุ่นบนคือรุ่น จี แอล เอ็กซ์ และ จี แอล เอ็กซ์ Navi ทุกรุ่นย่อยยังมาพร้อมระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรกอิเล็กทรอนิกส์ อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส พี เข็มขัดนิรภัย อี แอล อาร์ ด้านหน้า สาม จุด พร้อมระบบดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติ และ อี อาร์ ด้านหลัง สาม จุด ระบบล็อกนิรภัยป้องกันเด็กเปิดประตูหลัง จุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก ไอโซฟิกซ์ ระบบกุญแจนิรภัย Immobilizer ไฟเบรกดวงที่ สาม ชุดซ่อมยางฉุกเฉิน ส่วนระบบสัญญาณเตือนภัยจะมีเฉพาะ สาม รุ่นบน คือรุ่น จี แอล จี แอล เอ็กซ์ และ จี แอล เอ็กซ์ Navi ในส่วนของระบบช่วงล่างของ Swift ใหม่นั้น ระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกแบบมีช่องระบายความร้อน ส่วนด้านหลัง สอง รุ่นล่างคือรุ่น จี เอ และ จี แอล จะเป็นดรัมเบรก ส่วน สอง รุ่นบนคือรุ่น จี แอล เอ็กซ์ และ จี แอล เอ็กซ์ Navi จะเป็นดิสเบรก สำหรับระบบกันสะเทือน ด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อม coil spring ด้านหลังเป็นแบบ Torsion Beam พร้อม coil spring ทั้งนี้ All New Suzuki Swift ยังมาพร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมาย แผงคอนโซลกลางด้านหน้าเบนเข้าหาคนขับ เพื่อการใช้งานที่สะดวกสบายยิ่งขึ้น มาตรวัดสไตล์สปอร์ตที่ตกแต่งด้วยเส้นสีแดง พร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ แอล ซี ดี มาพร้อมจอระบบสัมผัส Suzuki Smart Connect ขนาด เจ็ด นิ้ว ในรุ่นท็อปสุดอย่าง จี แอล เอ็กซ์ Navi ที่ควบรวมระบบนำทางที่แม่นยำ กับฟังก์ชันการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือผ่านบลูทูธ พร้อมโปรแกรม Apple CarPlay รวมถึงพวงมาลัยที่ออกแบบใหม่เป็นรูปตัว ดี เพื่อเพิ่มพื้นที่วางขาระหว่างเบาะและพวงมาลัย ในขณะที่ระบบเปิดประตูอัจฉริยะหรือ Keyless Entry และปุ่ม Keyless Push Start จะมีเฉพาะใน สอง รุ่นบน คือรุ่น จี แอล เอ็กซ์ และ จี แอล เอ็กซ์ Navi All New Suzuki Swift มีเลือกทั้งหมด หก สีได้แก่ สีแดง Ablaze Red Pearl สีเงิน Star Silver Metallic สีเทา Mineral Grey Metallic สีดำ Super Black Pearl และ สอง สีใหม่ คือสีน้ำเงิน Speedy Blue Metallic และสีขาว Pure White Pearl โดยสีขาว Pure White Pearl เพิ่มเงิน ห้าพัน บาท All New Suzuki Swift มีทั้งหมด สี่ รุ่นย่อย โดยมีราคาจำหน่ายดังนี้ รุ่น จี เอ ซี วี ที ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น จี แอล ซี วี ที ราคา ห้าแสนสามหมื่นหกพัน บาท รุ่น จี แอล เอ็กซ์ ซี วี ที ราคา หกแสนเก้าพัน บาท และรุ่น จี แอล เอ็กซ์ Navi ซี วี ที ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท Suzuki ได้ร่วมมือกับสถาบันการเงินจัดโปรแกรม MyWay ผ่อนเริ่มต้นเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน และแคมเปญพิเศษ Loyalty Program สำหรับลูกค้า Swift เพียงนำ Swift คันเดิมมาเปลี่ยนเป็น Swift ใหม่ รับทันทีส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่ง สองหมื่น บาท อีกทั้ง Suzuki จะจัดกิจกรรมพิเศษที่โชว์รูมทั่วประเทศทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ แห่ง ในวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ และกิจกรรมพิเศษที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ ในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ศกนี้ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ